เอ๊ะทำไมไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ
อย่างแป๊บนึงแป๊บนึง
รอสักครู่นะครับผม ไม่ขึ้นใช่ไหม ในวิดีโอผมไม่ขึ้นครับ อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงขึ้นมาละนี่ไง โอเคครับยังไม่มีคนดู อ่ะเดี๋ยวพี่ตั้มเตรียมตัวนะฮะด้านหน้าได้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล ปิดอันเนี้ยนะ
โอเคครับผม เริ่มเลย เอาเริ่มเลย
<laughs> สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ ผมตั้มนะครับจาก Decathlon Thailand วันนี้ผมมี สเก็ตบอร์ดจะมาแนะนำครับผม จะเป็นสองรุ่นนี้ครับผมจะเป็นสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับกับ cruiser ครับ โอเค ตอนนี้มีคนมาดูเยอะเลยยังเอ่ย
สามคนแล้วครับตอนนี้
สามคนแล้วนะครับ รออีกหน่อยไหม
เดี๋ยวเรารอคนอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ ที่ร้านเราก็มีสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็มี cruiser มีเซิร์ฟสเก็ตนะครับผมมี longboard dance ด้วยให้เลือกกันนะครับมี หลายรุ่นพอสมควรนะครับก็ ถ้าทุกคนอยากเห็นรูปร่างหน้าตาแบบคร่าวๆแนะนำให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ก่อนเลยนะครับผม decathlon dot co dot th นะครับสามารถเข้าไปเลือกดูกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของสเก็ตแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายนะครับจะเป็นโรลเลอร์เบดเป็นสกูตเตอร์หรือว่าของใช้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬานะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมลองเข้าไปดูกันได้นะครับแต่วันนี้ ผมเป็น sport leader ของสเก็ตบอร์ดนะครับก็เลยจะมาแนะนำเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ด ว่าสเก็ตบอร์ดที่ร้านเราเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับแต่วันนี้จะยกตัวอย่างสเก็ตบอร์ดตัวนี้กับ cruiser ตัวนี้นะครับที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ก็อยากจะมาอธิบายส่วนประกอบต่างๆแล้วก็ คุณสมบัติของมันว่ามันโอเคหรือไม่นะครับกับ ของการเล่นของเอ่อผู้เล่นทั่วไปนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มพูดเลยก็แล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับเอ่อเป็นตัวราคาตัวท็อปของผมของที่ร้านนะครับ ก็จะเป็นราคา สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ แผ่นไม้ก็เป็นไม้เมเปิลนะครับที่ ใช้กับไม้สเก็ตบอร์ดทั่วไปนะครับผมตัวนี้ก็จะมี ลายสกรีนด้วยนะครับผม ส่วน truck ตัวนี้นะครับก็จะเป็น truck ของฟูลี่นะครับผมฟูลี่จริงๆแล้วมันเป็น truck ที่ ในในเมื่อก่อนเคยเคยผลิตขึ้นมาครั้งนึงละแล้วก็เขาก็หายตัวไปผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็กลับมา ผลิตอีกครั้งนะครับแต่อาจจะไม่ได้ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ยังถือว่า ก็ยังมีขายอยู่นะครับสำหรับฟูลี่นะฮะ ส่วน truck ฟูลี่ก็จะเป็นตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว high นะครับปกติ truck มันจะมี มีต่ำมีสูงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว high ครับผมเพราะว่า ดูจากตุกจาก pivot มันนะครับจะค่อนข้างสูงนิดนึงก็คือ pivot คือตัวนี้นะครับ จะสูงนิดนึงตัวนี้จะเป็น truck สูงนะครับ แล้วก็ ส่วนล้อนะครับผมแล้วก็จะเป็นล้อของ OXELO นะครับผมก็จะเป็นแบรนด์ของดีแคทลอนนี่เหมือนกันครับผมไอตัวนี้ที่เป็นมากับสเก็ตนะฮะก็จะเป็นไซส์ห้าสิบสองมิลนะครับความแข็ง หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ นะฮะ ส่วนแบริ่งนะครับผมหรือว่าลูกปืนตัวนี้จะเป็น Apex เจ็ดนะครับผม นะฮะดูจากตรงนี้ได้ครับผมจะเขียนไว้อ่าฮะว่า Apex เจ็ดนะครับผม ครับแล้วก็ ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ grip tape โอเคครับรุ่นนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับเล่นเล่นได้ดีในระดับหนึ่งเลยเหมาะสำหรับ ผู้เริ่มต้นใหม่นะฮะ ถือว่าราคาค่อนข้างคุ้มค่านะฮะกับราคา สองพันสี่ร้อย บาท สำหรับรุ่นนี้ราคานี้นะครับก็จะมีอีกไซส์นึงอ่ะ
เหมือนมีคำถามมาครับว่า สเก็ตบอร์ดรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วจะต้องทำอะไรเพิ่มไหมครับ
จริงๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มก็ได้ครับเราเราเล่นไปก่อนครับผมเพราะว่า ไอ้ตรงความอ่อนแข็งของ truck ก็คือเราจะปรับตรงนี้นะฮะแต่บางทีถ้าเรารู้สึกว่า บางคนก็จะมีการเล่นเขาเรียกว่าความแข็งอ่อนไม่เท่ากันอย่างที่บอกไปแต่ถ้าบางคนรู้สึกว่า มันยังอ่อนแข็งไม่พอเราต้องซื้อลูกยางเปลี่ยนครับ ลูกยางของยี่ห้ออื่นๆก็ ผมไม่พูดชื่อกันละกันแต่ถ้าไปตามร้านสเก็ตเขาก็จะมีแนะนำนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเองผมอาจจะเป็นคนเล่น truck แข็ง ผมอาจจะต้องเปลี่ยนลูกยางเพื่อที่ต้องให้มันแข็งขึ้นอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่แรกเลยครับเพราะว่าลูกยาง original มันอาจอ่าบางทีเรา ขันแข็งเยอะๆอะไรเงี้ยครับมันทำให้ลูกยางแตก ครับซึ่งเป็นส่วนใหญ่จะเป็นทุกยี่ห้อนะครับมันมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ของยี่ห้อเราที่ที่มันจะพังแต่เป็น original อินดงอินดี้เป็นหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นแบบอ่อนแข็งมากกว่าที่ลูกยางปกติที่มันมีให้ อาจจะต้องซื้อเปลี่ยนเองครับ
อืมก็คือต้องเปลี่ยนตัวลูกยางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้แล้วแต่ หรือว่าลูกปืนครับ ลูกปืนถ้า ต้องการความแข็งแรงหรือไม่ก็ความคงทน ครับ แนะนำให้เปลี่ยนใช้ ยี่ห้อที่โอเคขึ้น ครับ
อืม
ก็จะทำให้เราใช้ใช้ได้นานขึ้นครับผม
โอเคครับผม แล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับ
โอเค ครับ
อ่าที่ร้านมีอะไรหรือมีอุปกรณ์เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดไหมครับผมอุปกรณ์เสริมอะไรต่าง
อ่ามีครับผม ที่ร้านก็จะมีเอ่อจริงๆ ถ้าสำหรับสเก็ตบอร์ดนี่มีแทบทุกอย่างเลยครับ ก็จะมี truck มีเอ่อ truck แล้วก็จะมีอยู่ สาม ไซส์นะฮะ ก็จะมีสำหรับแผ่น แปดจุดศูนย์ แผ่น แปดจุดสองห้า แล้วก็แผ่น แปดจุดห้า นะฮะผม ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวนะครับของ Fury ที่เรานำเข้ามานะครับผม ก็จะมีเอ่อ เป็นระดับ high แค่อย่างเดียวนะครับ จะไม่มี low นะครับสำหรับ Fury ครับผม แล้วก็จะมีล้อ ล้อก็จะมีความ ขนาดไซส์มีหลายไซส์นะครับ แต่จะมีความแข็งอยู่ประมาณสองไซส์สองแบบ ก็คือ หนึ่งร้อยเอ็น กับ เก้าสิบเก้า เอ ครับ ประมาณนี้ แต่ล้อน่าจะมีประมาณสักสี่ไซส์ครับผม ของแต่ละความแข็งอ่อน คือ เก้าสิบเก้า เอ ประมาณสี่ไซส์ แล้วก็ หนึ่งร้อย เอ ประมาณสี่ไซส์ครับผม
ๆอืม
แล้วก็มีเอ่อมีกระดาษทรายด้วยครับผม มีแผ่นด้วยครับ แผ่นเราก็จะมีเอ่อ ถ้าเป็นแผ่นแผ่นมีมีลายอย่างเงี้ยครับ มีกราฟิกเงี้ยครับ มันก็จะมีตั้งแต่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ไซส์แปด แปดจุดสองห้า แปดจุดห้า ไปจนถึง แปดจุดเจ็ดห้า ครับผม มีประมาณอ่าห้าไซส์เนาะที่พูดมา แล้วก็จะมีแผ่น blank ครับ แผ่นอ่าแผ่นไม่มีลาย แผ่นไม่มีลายแล้วก็เอ่อราคา แปดร้อย บาทถูกมากนะครับผม อ่ามีสองไซส์ครับ มีแผ่น แปดจุดศูนย์ แล้วก็มีแผ่น แปดจุดสองห้า ครับอ่ะแล้วเอาแผ่นมีลายราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผม ถูกมากครับผม ใครที่สนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ ผมว่า แบรนด์ Decathlon ก็ไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะครับ ถือว่าใช้ดีเลยในระดับหนึ่งตั้งแต่ผมลองใช้มา ครับผม
โอเคครับผม ตอนนี้ไม่มีแล้วฮะไม่มีเพิ่มเติม
โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงครับผมที่เป็นสเปคเดียวกัน แต่แผ่นจะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแผ่น แปดจุดสองห้า นะครับผมในราคา สองพันสี่ร้อย บาทเท่ากันนะครับ ก็
อืม
สำหรับ Complete ก็จะมีอยู่สอง Complete นะฮะ ที่อ่าที่อยากแนะนำเพื่อนๆ ที่แบบว่าสนใจอยากลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ถ้าแบรนด์อื่นๆเขาถ้า set up แบบเนี้ยครับ ราคาเริ่มต้นอาจจะอยู่ประมาณสัก สองพันเก้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย อะไรเงี้ยครับขึ้นไปครับ แต่ของเรา สองพันสี่ร้อย ผมว่าโอ้โห ราคาน่าจับต้องราคาแบบใช้ได้มากเลยครับผม ส่วนตัวนี้ ครับผมตัวนี้จะเป็น cruiser นะครับผม ความพิเศษของมันของสำหรับตัวนี้ก็คือวัสดุของมันครับ มันเป็นวัสดุเอ่อ ที่นำมารีไซเคิลนะครับ เป็นพวกพลาสติกต่างๆ ที่นำกลับมาทำให้เป็นตัวแผ่นตัวนี้นะครับผม ครับซึ่งรู้สึกว่าเป็น limited edition ด้วย ครับมีรู้สึกว่าเราได้มาสำหรับประเทศไทยได้มาประมาณร้อยกว่าตัวนะครับ
อืม
น่าจะวางขายสำหรับ Decathlon ทุกสาขาเลยครับ ถ้าใครสนใจหรือว่ายังไงก็สามารถ เข้าไปจับจองกันได้นะครับ หรือไม่ก็เว็บไซต์เช่นกันนะครับ ถ้าไม่สะดวกเดินทางช่วงนี้โควิดเนาะเราก็แนะนำให้ลูกค้าสั่งทางออนไลน์นะครับ ซื้อเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมส่งฟรีครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง ค่าจัดส่งนะครับ เพราะว่าราคาตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ ส่งฟรีให้เลยครับผม
โอเคครับ มี อีกหนึ่งครับผมก็คือ
ครับ
สอนเล่นสเก็ตบอร์ด basic หน่อยครับผม
สอนเล่นอ่ะไปเลยดีกว่า <laughs> โอเคครับ สอนเล่นเอา basic ของการเล่นนะครับ ในวันนี้เนาะเราจะเริ่มจาก เอาไงดี เอา ถ้าไถเป็นก็แล้วกันไถเป็นการไถแล้วก็ เอาขาเหยียบตรงช่วงบริเวณน็อตด้านหน้านะครับ แล้วก็ ข้างไหนที่เรารู้สึกว่าเราถนัดที่เราอยากจะเอาเท้าเหยียบให้นำก็เหยียบไว้แล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้าครับผม แล้วก็ใช้เท้าอีกข้างนึงผลัก ออกไปแล้วก็เหยียบน็อตด้านหลัง แล้วก็บิดเท้าด้านหน้าประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บถ้าสมมุติว่าอยากเอาก็เหมือนกันนะครับ จะซ้ายจะขวานำก็หัดแบบนี้ครับ ก็เหยียบไปไถแล้วก็ค่อยๆเอาขาขึ้นแล้วก็บิดแบบนี้ครับ ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราไถขึ้นคล่องขึ้นเรื่อยๆ เราก็สามารถทำ tic tac ได้ tic tac คือการเป็น basic ของการเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ครับก็จะเป็นของการเลี้ยวแบบนี้ได้ ครับต่อมา พอเราเริ่มทำนี้ได้ปุ๊บ step ต่อไป ทุกคนก็คงอยากจะทำได้ก็คือการ ollie ครับผมการ ollie ก็คือวางเท้า ประมาณนี้ครับ ต่ำกว่าน็อตด้านหน้า เท้าหลังกดอยู่ที่ ด้านหลังคือ tail นะครับมี nose กับ tail เนาะ tail คือด้านหลังนะครับเสร็จปุ๊บเราใช้กดเท้าหลังกดพร้อมกับยกขาหน้าและดันขาหน้าไปเล็กน้อยแต่ step ต่อไปมันจะเป็นการยกมันจะเป็นการทำพร้อมกันครับแบบแตกปุ๊บขาหน้าดันไปขาหลังยกขึ้น ครับ แล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ครับเป็นประมาณนี้ครับผมแล้วมันก็จะมี ท่าต่อๆไปเรื่อยๆครับผมอันนี้เราต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อม นะครับ
โอเค
เหนื่อยเหมือนกันร้อนครับ
เดี๋ยวพี่ตั้มลองแบบ โชว์สักสองสามท่าให้น้องๆดูหน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราลองเล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดนึง เริ่มจากอะไรดี ถ้า basic ทั่วไปนะครับก็ ผ่อนปั๊บ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันครับ <laughs> รู้สึกว่าเกรงๆนิดหน่อย ครับถ้าเมื่อกี้ก็เป็น fakie kickflip นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองหัดเล่นกันดูครับผมสเก็ตบอร์ดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่อยากให้ทุกคน ฝึกซ้อมมาเยอะครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ตั้มฝากอ่าช่องทางอ่าสั่งซื้อออนไลน์อีกสักรอบหนึ่งครับผมก่อนที่เราจะล่ำลากันไป
โอเคครับผมสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแคทลอน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ตรงนั้นจะมีสินค้าให้ดูมากมายเลยครับผมแล้วก็ สนใจสเก็ตบอร์ด search ด้านบนได้เลยครับสเก็ตบอร์ดหรือว่าสินค้าอื่นก็ search ตามที่เราต้องการได้เลยครับผม สั่งซื้อเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีครับ
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิว ตัวหนึ่งแบบละเอียดให้ดู
ครับผม
เนาะก็คือตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับพี่ตั้ม
ครับน่าจะเป็นอ่าตัวนี้ครับผม เอ่อ Big Yamba หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
อืมโอเค
ตัวนี้ผมชอบในความพิเศษของมันที่ว่ามันเป็นวัสดุทำมาจากการรีไซเคิลต่างๆนะฮะ
โอเคครับผม
ลดโลกร้อนครับผม
โอเค ครับผม ยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตั้มอย่างมากเลยนะครับที่มาสอนน้องๆแล้วก็มาแนะนำสเก็ตบอร์ดให้น้องๆนะครับผม เจอกันรอบต่อไป
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ